ผมนะครับอยู่กับทีมงาน บี ที เจริญมอเตอร์นะครับ อ่าวันนี้นะครับผมยามเย็นๆนะครับวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับสองห้าหกหกนะครับ มีโอกาสนะครับมา อ่าเปลี่ยนตัว submerse ให้ใหม่นะครับผมสำหรับลูกค้าของทีมงาน บี ที เจริญมอเตอร์นะครับเปลี่ยนฟรีนะครับผม สอง ปีไม่คิดตังค์นะครับตัวนี้เปลี่ยนตัวใหม่ให้แล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นมอเตอร์ที่เสียนะครับผม นะครับถ้าซื้อก็อยู่หลักหมื่นนะครับผมลูกนี้นะครับเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ เพราะว่ายังอยู่ในประกันของทีมงานเรานะครับเราก็มาเปลี่ยนให้ฟรีนะครับผมไม่ต้องซื้อใหม่นะครับค่าแรงฟรีซื้อแต่เบียร์แต่เหล้ามาก็พอนะครับ <laughs> นะครับผม อ่าชุดนี้ก็เป็นชุดหกแผ่นนะครับผมสามแรงม้านะครับ อ่าอนาคตเจ้าของเขาจะเพิ่มแผ่นนะครับเดี๋ยวไปคุยกันว่าจะยอดจะอยู่ประมาณไหนนะครับอ่าถ้าเพิ่มแผ่นไปแล้วนะครับผม นะครับนี่ก็มาดูทีมงานนะครับผม ช่างลื้อนะครับผมลื้อแล้วก็ใส่ไม่ได้ <laughs> นะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่าตอนนี้ลองด้วยเครื่องปั่นไฟนะครับ สบายใจได้นะครับผมถ้าติดตั้งกับทีมงาน บี ที เจริญมอเตอร์นะครับมีช่างอ่าพร้อมเปลี่ยน submerse ให้นะครับมีทีมงานเจาะนะครับผม เจาะให้นะครับผมติดตั้งพร้อมนะครับผมทีมงานเดียวจบเลยนะครับผมมีปัญหาด่าช่างตู่คนเดียวนะครับผม <laughs> นะครับอ่าเมื่อกี้ฝั่งนู้นผมก็ไปเจาะมาฝั่งนู้นนะครับน้ำดีมากนะครับผม นี่ครับครบเซตนะครับทีมงาน บี ดี เจริญมอเตอร์ครับอ่าฝากถึง เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้านะครับรับชมผลงานทางช่อง YouTube นะครับช่างตู่บาดาลหรือจะเป็นอ่า Facebook นะครับเอกรัตน์นะครับผมเข้าไปติดตามรับชมกันได้นะครับผลงานอ่ามีประจักษ์อยู่ใน YouTube นะครับเยอะแยะมากมายนะครับให้เลือกนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถวายท้องแล้วครับผมโอเคสวัสดีครับ